วิธีใส่วอยลำโพง ในกรณีเราขูดกาวออกหมดแล้วนะเพื่อนๆขูดกาวออกหมดแล้วทำไมมันใส่ไม่ลงมันยัดไม่ลงนี่ บังคับก็คือเบี้ยวนะเพื่อนๆนะบิดเบี้ยวเลย เพราะว่าทำไมมันถึงไม่ลงเพราะว่า ไอ้ส่วนเนี้ย ส่วน กลวยกระดาษเนี่ย กับสไปเดอร์ที่ไปชนกันน่ะหรือไม่ชนก็ช่างรุ่นนี้ไม่ชนนะเพื่อนๆนะ เขาทำมาเท่ากับรูตัวนี้นี่ ขอบตัวนี้นะ ตอนใส่ใหม่ๆก็คือเขาสวมซะก่อนแล้วค่อยเอากระดาษลงคือหมายความว่าเราเอากลวยกระดาษเนี่ย สวมเข้าไปใน ตัวไว้เนี่ยแล้วค่อยสวมลงไปในแม่เหล็กนะมันเลยใส่ง่าย พอเรามาซ่อม เราก็ต้องมีวิธีนะเพื่อนๆนะ มันใส่ไม่ได้ก็คือถ้าบังคับก็ได้แต่ตัวนี้ไว้ตัวนี้เป็นไว้โรงงานมันทำมาบางอ่อน เบา เราจะบังคับลงเดี๋ยวก็ทำให้ไว้เสียหายได้นะมีวิธีเพื่อนๆง่ายๆก็หลอด100 วัตต์นะเพื่อนๆนี่ หลอดไฟ100 วัตต์นี่ คว่ำลงไปนะ อบประมาณ ไม่เกิน 10 นาทีนะเพื่อนๆนะดมกลิ่นด้วยนะดมกลิ่นด้วยถ้ามีกลิ่น เหม็นๆเนี่ยก็รีบๆเลยนะ รีบๆดันไว้ลงไปดึงเอาไอ้นี้ถอดปลั๊กออก แล้วก็ดันไว้ลงไป ทันที มันจะเข้าไปเลยเพราะว่ากาวมันอ่อนตัวนะเพื่อนนะ กาวมันจะอ่อนตัว ทำคลิปให้เพื่อนๆดูหลายครั้งแล้วล่ะนี่อย่างนี้นะเพื่อนๆนะนี่ ทำคลิปให้เพื่อนๆดูหลายครั้งแล้วล่ะไอ้วิธีนี้วิธีเอาไว้ลงไปเป็นขั้นอีกหนึ่งขั้นตอนที่เราต้องรู้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวรอสักครู่นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเปิด รอสักครู่รอสักครู่ ขณะที่เรารอ เราก็ต้องนั่งเฝ้ารอ ดมกลิ่นดูด้วยมันจะมีกลิ่นขึ้นมานะเพื่อนๆนะเดี๋ยวมันทำให้ขอบสไปเดอร์อะไรลำโพงเราไม่ได้ถ้ามันเลยเวลาถ้าเรา แช่ไว้นานไม่เกิน10 นาทีนั่นแหละแต่ถ้าว่าถึง8 นาทีหรือ7 8 9 นาทีแล้วถ้ามันมีกลิ่นแล้วก็ต้องรีบๆนะเพื่อนๆนะรีบๆเอาโฟมออกแล้วก็ดันไว้ลงไปแล้วค่อยตั้งนะเพื่อนๆนะ ประมาณ8 นาทีแล้วนะเพื่อนๆนะ8 นาทีแล้วอ้าว เอานี่ออกเอาโคมไฟออกนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ หาร่องหารูดันเข้าไปเลย ดันเข้าไปแล้วนะเพื่อนๆนะ สาเหตุที่มันใส่ยากนี่ก็เพราะว่าสไปเดอร์กับกลวยกระดาษมันไม่ชิดกัน มันอ้า เราต้องใช้ตัวช่วยอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่นะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็ ใช้ ฟิล์มหรือพลาสติกใสรองเนี่ยเหมือนที่ทำนะครับทำคลิปให้เพื่อนๆทำให้ เพื่อนๆดูหลายคลิปอยู่นะ อันนี้เป็นขั้นตอน เอาไว้ใส่ ในกรณีที่มันใส่ กรณีที่มันมีช่วงห่างนะเพื่อนๆนะช่วงห่างระหว่างสไปเดอร์กับกรวยกระดาษตอนเราใส่มันจะใส่ยากถ้าไม่ โอบอย่างนี้มันใส่ไม่ได้นะเพื่อนๆนะเป็นแนวทางนะคลิปเต็มๆก็ทำลงหลายคลิปอยู่นะที่ทำจนจบ ขั้นตอนเลยนะครับเพื่อนๆ